มีข่าวดีบ่ มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง เรียบร้อย กะจ้อนตินี่
โย่
เอามือเด้อ จับสดมันนี่เบิ่งหนึ่ง เสร็จแล้ว แล้วนี่หลังหนึ่ง กะจ้อน กะจ้อน เรียบร้อยแล้วกะจ้อน กะจ้อน กะจ้อนพี่น้อง เสียงดังโอ้ยโอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ ตัวนี้เนาะพี่น้อง หือ หือ มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาแล้วเพิ่น
หนูหยัง
เรียบร้อย สบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาฮอดสวน มาฮอดไฮ่แล้วเนาะ ก็สิไปยามกะลับมานะ ไป ยามกะลับ เบิ่งกันยาวๆ เลยเด้อคลิปนี้ นี่สวนมัน ยามกะลับแถวสวนมัน ว่าสิได้บ่ ไป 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 เออ เบิ่งดูของเพิ่นถืกบ่ เฮาครับ มาเบิ่งของเฮา ฮะ มีลั่นบ่ เบิ่งของเฮา หือ หือ กู้เลยบ่ ได้เปล่า กู้หมดเลย มีมาอาซั่น มันถืกซั่นทุกคน โอ้ย ตองสองเถยมีลั่นฮะ โอ้ <laughs> มีลึกไงเลย แกเสืออัน มันลำบากฮะ อัน มันดึกเอา แต่ว่ามีลั่น มันเป็นนะ มันนี่มันขบบ่พี่น้อง นี่มันเกาะเนาะ มีมาน มีมานสองหลังนะ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งตัวนี้เด้อ ตัวนี้ สຽงดังโอ้ยๆ เป็นจั่งใดเนาะ ตัวนี้เนาะพี่น้อง หือ หือ มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาแล้วเพิ่น
หนูหยัง
เรียบร้อย ฮะ
หนูหยัง
หนูฝึกหางมันเฮ็ดจอมจอก
จักแล้ว
คือดังมันแหลมแท้เนาะ มันกินได้บ่นี่ ดังมันคือเป็นแนวนี้วะ เอาไปให้ป้าเพิ่นแล้วเพิ่นเบิ่ง กินได้บ่หรือไม่ได้ ยันเบอร์ มีร้านนี้แหละ เฮาย่านอันนี้มัน เฮาเซอร์เลิกโพดนะ
บ่ เออ เซอร์เลิกโพด
เออ ยันเซอร์มินๆ นี่มันหนึ่งร้าน
กิน กิน กิน
โอ้ย ลมไปเลิกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ลมแฮงก็ได้กระดอ มื้อนี้คือว่าแฮงพิลึกแฮงอีหลี ค่ำหนึ่งเนาะมื้อนี้ หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ก็หลาย มา มนป่ามนดงนะบัดนี้ ป่ามนดง มีข่าวดีมาบอก มีลั่นนะ <laughs> เพิ่นจะเอามือจกไอ้ทางนี้ ลั่นนะตินะ โอ้ เอาแหละ มีเห็นเลยพี่น้อง มีเห็นเลยพี่น้อง โอ้ย ลูด ลูด มีเห็นซ้ำ เก่งบ่ล่อนเลย เบิ่งทางมันไป นิดเท่านั้น บ่ได้ บ่ได้ ได้ครับ โอ้ ขา ຈະເທື່ອແລ້ວບໍ່ບ່ອນນັ້ນນະ ຈະເທື່ອແລ້ວกะลับนะ กะลับตัวเจ้ายามมันแล้ว
คนบ้านมาไว้เนี่ย
เออ
บ้านนี้เลย
มีลั่นซ้ำ
ยังไม่ได้กินด้วย กินชั่วโมง
ตัวนั้นเด้ ลั่นบ่ตัวน่ะ
ยังมาสอง
ยังหมดสองพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียว
ได้หาคน
ฮะ ถือบ่ตัวน่ะ ตัวนั้นก็มีลั่น ได้อัน ตัวเดียวนี่แหละ มีหัวสิกินได้บ่หนูตัวนี้เนาะ ก็ไปเบิ่งนำกัน ไปถามป้าเพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่า หนูมันจะคือหนูที่ เขาอัน เมื่อมันคบคนแล้วมันตายอะนะ ที่ว่าดังมันแหลมๆฮะ ดังมันแหลมๆแบบมันเป็นกระตุ้ดกระติดนะพี่น้อง คลิปนี้ก็นี่แหละ ต่อกันเลยเนาะ มีข่าวดีบ่ มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง เรียบร้อยกระจ้อนตินี่ กระจ้อนกระจ้อนเรียบร้อยแล้วกระจ้อน ไปไปไป เมือบัดนี้ ได้กระจ้อนตัวหนึ่งกับหนูตัวหนึ่ง พี่น้องเอ๋ย เพิ่นมานของเฮามีมานจ้อย เออ เฮามีได้ยามจักอันซะ ตัวมันมีลั่นนะ
จักอันอันนี้
สอง สี่ หก เจ็ด
แปด เก้า เอา ยังอีกอันหนึ่ง ไปถามอันนี้ใช่อันไหน
จะเสิร์ชอยู่หั่นหนึ่งนี่
อยู่นี่ยังอันใส่
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
แล้วก็อยู่บนกองฮอนไม้น่ะอันหนึ่ง
ต้องค่อยย่ามมันเลย
ไปนำเบิ่งพี่น้อง
ว่าเขาใส่ตัวดิน
เพิ่นนะ
ว่าเขา คือเขาก็ได้
เออ อยู่บ้านนี้ไม่ได้เชื่อบัดนี้
บ่
มีแต่อยู่หั่นอยู่ฮอนไม้
เออ มันก็
เนี่ย มีลั่นใช่มาป้าพี่น้องเอ้ย
สามอันเลย
ไป ออกมือบัดนี้ กระจ้อน กระจ้อนพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง กระจ้อน กระจ้อน
จ้อน แม่นกระจ้อน
หนูเพิ่นนี่ฮะ
จัก
ว่าอันนั้นหนูเพิ่น
จักหนูหยังในวันป่า
มันจะคือหนูตัวกัดคนนะเนาะ หนูน้อยๆ
หนูพิษ กระจ้อน กระจ้อนเคยกิน
อยู่เสื้อกระติกน้ำ
มันบ่ละ
เอา กะถ้าเบิ่งในตอนที่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพู้นแหละเนาะ ตอนนี้เฮากะขออนุญาตเก็บหมากกะพีก่อนพี่น้อง แล้วกะติดตามเบิ่งนำกันว่าสิเฮ็ดเพื่อเลอ สิเซอได้บ่มื้ออื่นเนาะ วิดีโอต่อไปนะ
ใส่กับจะได้มีบ่
ถือกระแตก็กินกระแตเนาะ มา มา ตำมะฮุ่งก็มี เอ้ย แม่นตำมะแตงเด้อ แม่นตำมะฮุ่ง
แตงเด้
นี่ กระหอกกระแตกระจ้อน สุดน้ำจักบาท
ปากซิ่วอุ
อาหารบ้านเฮาเด้อนี่ คักขนาด
กินแบบบ้านนอกเด้อ ลองกินแบบในเมือง
ที่เรียกว่าสูง สูงกระดกกระเดาะ กำไก่ โอ้ น่าจะเห็นบ่ อันนี้บ่อนเถงกับพักหนึ่งเนาะ ย่างแต่เถงขึ้นมานี่ก็ยังพอแฮงเนาะ ย่างแต่เถงลงไปลุ่มนี่ แล้วก็ลุ่มลงไปปู๊น บ้านเหินเพิ่นน่ะอยู่ปู๊น ไกลๆ พู้นพี่น้อง ยังไม่ทันสุด ยังอีกพักหนึ่งเด้อ ขึ้นไปปู๊นแหละ สุดปู๊น แฮวหมูเพิ่นอยู่ปู๊น มื้อหน้าสิไปหายามแฮวหมูเบิ่งเนาะ หากินหมูป่า กินสัตว์ป่าแถวนี้แหละ อยู่กับภูพี่เนาะ อยู่เทิงภูสูง เพิ่นเลยมักบรรยากาศแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง ปากซ่องแดนหนาวเนาะ ก็เลยยังมีทันได้มีชู้มีแฟน มีผัวมีเมียก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางนี้ได้เนาะ เวียกงานทางนี้หลาย มาได้ มีเห็นบ่ มีเห็นซ้ำพี่น้อง มาเก็บผัก เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็สิจบไปเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ขอบคุณ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เข้ามารับชมเบิ่งวิดีโอในการที่ว่าเฮาไปยามแฮ้ว ยามกับเนาะ หรือว่ายามกับหนู กับกระฮอกกระแตนั่นแหละ กระทือเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ก็กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ก็นั่นแหละ ขอบคุณที่รับชมเบิ่งวิดีโอหน้า พ้อกันเมื่อ คลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีเมื่อทุกคน บ๊ายบาย มื้อหน้าพ้อกันเมื่อพี่น้อง ไป